สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องออมรถไถมือสองศรีสะเกษอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องก็จะมีรถไถคูโบต้าสี่สูบ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี มานำเสนอพี่ๆค่ะ อ่า คันนี้พิเศษตรงที่สีใหม่ให้ทั้งคันเลยนะคะ ใบดันดินหน้าเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ใบดันดินหน้าเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ กำลังใส่บันไดใหม่ให้อยู่นะคะ กำลังใส่บันไดใหม่ให้อยู่โดยคุณพ่อนะคะ หันหน้ามาหน่อย คุณพ่อนะคะ คุณลูกใช้ให้คุณพ่อใส่บันไดให้นะคะ อ่า วันนี้นะคะน้องก็จะมาแนะนำอันดับแรกก็จะพาดูรอบคันก่อนเลยนะคะ คันนี้หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่ เบาะหุ้มให้ใหม่ นะคะ สีใหม่ทั้งคันเนาะ แล้วก็ อ่ายางหลังนี่เหลือประมาณสี่เหลือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กระทะล้อก็ทำสีให้ใหม่นะคะ แต่ว่าเวลาระยะเวลาที่เราขับออกมานี่อาจจะมี อ่าโคลนมีตมนะคะ ก็ทำให้ล้อเปื้อนบ้างนะคะ อ่าแต่ยางหน้าเหลือประมาณ ยี่สิบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยางหน้านะคะ ก็พอได้เกาะอยู่นะคะทุกคน ถ้าใครอยากให้เพิ่มเติมเปลี่ยนยางให้ใหม่ก็คุยราคากันได้นะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ดันดินหน้า แล้วก็ผานหลังค่ะ ผานหลังเป็นผานตราช้างเลยนะคะ ใบเหลือเยอะๆเลยค่ะ ที่เมานี่เหมือนจะเปลี่ยนใหม่หมาดๆเลยนะคะ อ่า เป็นผาน ดี เอส สองสี่หก เอฟ Heavy Plus นะคะ อันนี้คือผานหนักนะคะ อันนี้ก็คือผานหนัก ด้านหลังสะอาดสะอ้านค่ะ ด้านหลังสะอาดสะอ้านค่ะ ไม่มีรอยเชื่อมดามนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมดามนะคะ ด้านหลังสะอาดสะอ้าน อ่า นี่ทำสีแบบเนี้ยบๆค่ะ ไฟสปอตไลท์ติดให้ใหม่ครบถ้วนนะคะ ไฟสปอตไลท์ติดให้ใหม่ครบถ้วน คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมนะคะ จดทะเบียนปีห้าเจ็ด จดทะเบียนปีห้าเจ็ดนะคะ อ่า อ่า เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนเลย คันนี้สวยๆ มาเช้าๆเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องจะลงคลิปให้ดูหลายๆคันเลย มาช่วงเช้า ลมเย็นหน่อยอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยว จะพยายามพูดใกล้ๆให้นะคะ อุ๊ย คันนี้สวยค่ะ อ่า คันนี้สวย แต่ถ้าแบบลูกค้าแบบสะดวกใจให้ยางใหม่สี่เส้นแล้วจะสุดยอดกว่านี้ค่ะ แต่อันนี้ก็พอได้ขับก่อนนะคะ ถ้า ถ้ายางใหม่ก็จะราคาสูงขึ้นไปอีก คันนี้สงวนราคาอยู่ที่ สามแสน แปดหมื่น ห้าพันบาท สามแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะคะ อ่า เดี๋ยวน้องจะขอโปรโมชั่นคุณพ่อลดให้เป็นพิเศษนะคะ คันนี้ใครสนใจก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตให้คุณพ่อติดติดบันไดเสร็จนะคะ แล้วก็จะลองขึ้นขับให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะคะ อ่า คันนี้เป็นเขาเรียกว่า สี่สิบเจ็ด เสาเหลี่ยมนะคะ เพราะว่าเป็นตัว เอส พี อ่า เกียร์ก็จะขึ้นมาเป็นเกียร์ shuttle ใต้พวงมาลัยแล้วนะคะ ก็จะขับง่ายนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะ สวยๆทั้งคันเลยนะคะ คันนี้ คันนี้นะคะ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรนะคะ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตร ท่านใดสนใจนะคะ สามารถมาดูได้นะคะ มาลองขับลองไถได้ที่บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อใส่ ใส่บันไดให้เสร็จก่อนนะคะ อ่ารถที่หน้าร้านเราก็มีอีกหลายคันนะคะ รถที่หน้าร้านเราก็มีอีกหลายคัน แล้วก็หลังร้านก็มีอีกหลายคันนะคะ อ่า ใส่แล้วนะคะ โอเค พ่อลองลองขึ้นสตาร์ทแล้วก็ เดินหน้าถอยหลังให้หน่อย โอ้ เสียงเพราะนะคะเนี่ย โอ้ เครื่องเกียร์นี่ถือว่าโอเคมาก โอ้ โอ้ ริฟ โอ้ โอ้โอ้ น้องออมคงขับไม่ได้แบบนี้นะคะ พี่ๆไม่ต้องคาดหวังเลยนะคะ <laughs> น้องไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนพ่อนะคะ <laughs> น้องไม่สามารถที่จะ ทำได้เหมือนพ่อนะคะ อู้คานใบมีดแน่นเอียดนะคะ คานดันดินแน่นเอียดนะคะ โอ้ สุดยอดค่ะ คันนี้ก็ฝากพี่ๆไว้นะคะสำหรับ Kubota แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส ที วันนี้น้องก็มาคลิปยาวๆ แล้วก็มีพ่อมาแจมให้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวหลายคนจะว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ อันนี้คือน้องออมจริงๆนะคะ ก็คือคนที่ถ่ายรีวิวให้คุณพ่อนั่นแหละค่ะ ก็อยากมาทำเองบ้างนะคะ เผื่อจะได้ค่าขนมนะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคันนี้ค่ะ อยากมาดูรถนะคะ อยากมาลองรถมาได้ที่บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ห้า ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดแปดหกแปดสี่นะคะ สามารถมาดูได้เลยนะคะ ยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจกดแชร์กดติดตามให้น้องออมนะคะ เดี๋ยวน้องจะผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้พี่ๆ แล้วก็สัญญาว่าจะลองขับรถไถให้ได้คล่องแบบคุณพ่อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ